ในคลิปนี้คุณจะได้พบกับ Honda City 1 คันที่สภาพสวยมากแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะ 299,000 บาท แล้วก็แต่งมาเล็กน้อยพอสวยงามนะครับ รับรองว่าหารถเก๋งไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน ต้องคันนี้แน่นอน สวัสดีครับผมเอก 59 Auto นะครับ สวัสดีชาว 59 Auto ทั้งหลายด้วยนะ มาพบกับผมเนี่ยก็แน่นอนผมก็มีของฝากมาอยู่แล้ว แล้วก็ของที่ผมมาฝากเป็นประจำก็ราคาดีนะครับ สภาพสวยแน่นอน ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเจ้าคันนี้เลย เป็นรถเก๋งพิมพ์นิยมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเจ้า Honda City นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda City ปี 113 นะครับ เป็นตัว 1.5V นะ เกียร์ออโต้ แต่งมาสวยนะครับ ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ ดูล้ำมากยิ่งขึ้น ล้อหมกล้อแม็กเปลี่ยนแล้วยางใหม่ปี 21 นะครับ ก็ราคาเนี่ยตั้งขายอยู่เพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนก็ไม่แพงสบายๆนะ ประมาณสัก 6,000 อ่ะนะครับ ตัวนี้เงินเดือนประมาณสัก 20,000 23,000 ก็สามารถออกคนเดียวได้นะครับ แล้วก็ด้วยสภาพตัวรถเนี่ยคันนี้น่าคบหาน่าจับจองเป็นเจ้าของแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนตัวรายละเอียดกันเลยดีกว่านะ ดูกันด้านหน้ากันก่อนนะ ด้านหน้าสวยๆ ผมว่าเป็นโฉมหนึ่งที่ออกแบบมาค่อนข้างจะลงตัวเหมือนกันนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่เปลี่ยน ตัวแบรนด์ Honda ข้างหน้าเป็นสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าอย่างที่ผมบอกเปลี่ยนใหม่นะ ดูสวยเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ daytime คือเป็นสไตล์ Transformer นะครับ ดูสวยดีนะ แล้วก็ด้านล่างมีไฟ fog lamp หรือไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย คันนี้มีชุดสเกิร์ตรอบคันด้วย ด้านหน้าดูสภาพโดยรวมเนี่ยดูโดยรวมแล้วมันดูเต็มดูสปอร์ตมากๆนะครับ แล้วก็คันนี้รถมือเดียวเช็คศูนย์ตลอดนะครับ มาไปดูส่วนอื่นกันต่อมาครับ ดูด้านข้างกันบ้างสำหรับตัวนี้บอกได้เลยว่าแต่งเต็มเนาะผมไล่มาตั้งแต่ตัวล้อแม็กเลยล้อแม็กได้ของนายา ขอบ 17 นะ เป็นลาย สีดำปัดเงานะครับ ดูสวยมากตัวนี้นะ สาวก Honda เนี่ยชอบมากสำหรับแม็กลายนี้นะครับ แล้วก็ได้ยางโตโยด้วยนะ ฟังไม่ผิดยางโตโยนะ ปี 21 นะ เพราะฉะนั้น คุ้มนะ ตัวกระจกมองข้าง ดูกระจกมองข้างกันบ้าง ตัวนี้เขาไปครอบมานะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วย แล้วก็เป็นสีขาวสวยนะครับ ไฟเลี้ยวสวยมากผมบอกอยากบอกนะครับ ไล่มาที่กันศาสตร์นะ มีมาให้แล้ว ที่รองมือจับก็ติดมาให้แล้ว ด้านล่างมีสเกิร์ตด้านข้างครบเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างครบ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับเสาอากาศเป็นแบบหางหนูเนาะ ตัวนี้มีไล่ฝ้าหลังมีมาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ ตัว ducktail ติดมาให้ขนาดกำลังดีเลยนะ สวยๆ พร้อมกับตา Honda ที่เป็นสีแดงแน่นะครับ ไฟท้ายขนาดใหญ่นะ มองเห็นชัดเจน ด้านล่างมีตัวสเกิร์ตมีมาให้เลยตัวนี้นะครับ พร้อมกับปลายท่อด้วยที่เป็นแบบสีอโนไดนะครับ ครบเลยนะ ด้านนอก เซ็นเซอร์หลังมีมาให้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้แล้วก็มีกล้องนะครับติดมาให้ด้วยในส่วนตัวด้านหลังเนาะผมเปิดฝาท้ายให้ดูหน่อยดีกว่านะครับ ตัวนี้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับแล้วก็สภาพ ด้านหลังเนี่ยสวยเลยเปิดฝาหลังขึ้นมาพื้นที่ใส่สัมภาระใส่ของได้เยอะเหมือนกันค่อนข้างกว้างแล้วก็ลึกเลยนะครับตัวยางอะไหล่ก็มีมาให้ครบแล้วนะครับว่ากันด้วยเรื่องสภาพไม่ต้องพูดเยอะคันนี้สวยกิฟ เดี๋ยวผมมาดูในส่วนตัวภายในห้องโดยสารสำหรับตัว City คันนี้กันบ้างนะครับก็ภายในเนี่ยค่อนข้างใหม่เลยเนาะ ก็สำหรับโทนภายในของเขาเป็นสีเบจนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลกลางเนี่ยก็เป็นสีดำตกแต่ง trim ต่างๆที่เป็นสีเงินนะครับอันนี้คือสเปคคร่าวๆดูกันที่ตัวเบาะเนี่ยหุ้ม ตัวนี้เป็นแบบผ้านะแต่ว่าเนื้อสัมผัสดีแล้วก็นั่งสบายด้วยแล้วก็ ตัวผิวสัมผัสเนี่ยค่อนข้างจะนิ่มเลยนะนั่งสบายมากๆผมบอกเลยว่าผมนั่งก็โอ้โหแทบจะหลับเลย สภาพโดยรวมค่อนข้างสวยครับเจ้าของเก่าดูแลดีเพราะว่ามือเดียวด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างจะเชื่อมือได้เจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีเพราะว่าดูจากสภาพโดยรวมเนี่ยคอนโซลไม่มีแตกเบาะก็ค่อนข้างจะใหม่อยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูในส่วนตัวคอนโซลข้างหน้าบ้างนะครับพวงมาลัยที่ให้มานะเป็นแบบยูริเทน3ก้านนะครับ V shape สวยๆเลยตัวนี้นะครับพร้อมกับตรา Honda สีแดงนี่บ่งบอกความเป็น Type R นี่นะครับ ด้านหน้าที่แผงเรือนไมล์นะเป็นแผงเรือนไมล์เป็นแบบวงกลม3วงนะครับตรงกลางก็วัดความเร็วด้านซ้ายวัดรอบเนาะส่วนด้านขวาก็ปริมาณน้ำมันตำแหน่งเกียร์แล้วก็ไฟเตือนต่างๆนั่นเองนะครับ สีค่อนข้างสวยเขาให้มาเป็นแบบสีฟ้านะสวยสวยดี ที่สำคัญต้องดูที่เรือนไมล์ครับไมล์ตัวนี้ 130,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เช็คศูนย์ตลอดนะเข้าศูนย์ครั้งล่าสุดก็ 120,000 โลเพราะฉะนั้นสบายใจได้สำหรับตัวนี้ บุ๊กครบกุญแจครบรถมือเดียวโอ้โห สุดนะครับอ่ะมาดูตรงกลางกันบ้างในส่วนของตัวแผงคอนโซลนะวิทยุเขาให้มาเป็นแบบ built-in นะมีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ครบครันเลยนะครับตรงด้านล่างเป็นชุดแอร์นะครับแล้วก็ด้านเป็น power outlet พร้อมกับตัว กล้องหน้าหลังมีมาให้นะครับเสียบมาให้แล้วก็ที่ใส่วางแก้วน้องแก้วน้ำช่องใส่ของให้มาเยอะแล้วก็ชุดเกียร์ที่เป็นแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็มีที่ใส่ของให้มาค่อนข้างเยอะ สำหรับระบบความปลอดภัยคันนี้ก็ให้มาแบบครบครันนะครับ ถุงลมคู่หน้ามีมาให้ครบแล้วระบบความปลอดภัยเกี่ยวกับตัวรถก็มีมาให้เป็นพื้นฐานทั่วไปนะครับ สภาพโดยรวมเนี่ยย้ำกันอีกครั้งสำหรับตัวนี้นะพอเป็นรถมือเดียวเจ้าของดูแลดีเนี่ยเพราะฉะนั้น อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็สภาพโดยรวมก็ผมให้ไปเลย 90% สำหรับคันนี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้ถูกอกถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนเนาะรถสวยจริงๆจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันเลยได้ตอนนี้นะเพราะว่าเปิดราคามาก็ไม่ได้แพงเลย 299,000 บาทเองแลกกับรถสวยๆแบบนี้แล้วก็รถมือเดียวเช็คศูนย์ตลอดไมล์ก็ไม่ได้เยอะเลยนะแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับก็สนใจนะครับเข้ามาทดลองขับกันดูได้นะครับอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์นะสำหรับโชว์รูม 59 Auto Car Gallery นะเปิดทุกวันนะครับอยู่ใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์ครับ ก็เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนอกเหนือจากเวลานั้นก็นัดหมายเข้ามาทดลองขับกันดูได้นะครับแล้วก็ฝากหน้าเพจ Facebook ของเราไว้ด้วยนะครับ 59 Auto Car Gallery เข้ามาเยี่ยมชมเพจของเราได้แต่อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วก็แน่นอนครับช่อง YouTube ของเราครับ 59 Auto Channel นะครับก็เข้ามาดูคลิป ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสต่อๆไปเพราะผมเองเนี่ย พาของสวยๆงามๆแบบนี้ราคาไม่แพงแบบนี้มาฝากกันเป็นประจำในช่อง YouTube ครับแล้วก็เบอร์ติดต่อนะนัดหมายท่านเซลล์หรือว่าปรึกษาในส่วนของซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็เบอร์ติดต่อ 094-442-6666 นะครับเดี๋ยวขึ้นโชว์ให้ที่หน้าจอเลยนะโทรเข้ามาได้เลยตอนนี้นะครับก็ในคลิปนี้ผมก็ฝากกันไว้ด้วย1คันสำหรับ Honda City ปี 13 สภาพสวยกิ๊บคันนี้กับราคาสบายเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นเองครับ